Ladies and gentlemen, right now it's time for happiness. We proudly present StarDanceShow.
สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน
ฉันชื่อป๋องแปง อายุ20กว่า พร้อมนะ ความใฝ่ฝันอันสูงสุดของฉันคือมีสามี เกิดมาชาตินี้นะไม่ได้หวังสิ่งใดเลยร่างกายโอเคแล้ว ถามว่าเหงาไหม ก็เหงา แต่ไม่เป็นไรหรอกชีวิตเราเกิดมามันเลือกได้ คุณแม่บอกว่าโตมาเนี้ยความใฝ่ฝันอันสูงสุดคืออะไรเราไม่ต้องการอะไรแค่อยากมีสามีตามพยัญชนะไทย ถามว่าเยอะไหม ทุกวันนี้ก็มีแฟนคบกันอยู่ ถ้าเกิดว่าร้องเพลงนี้ขึ้นมานะ เราจะคิดถึงกันตลอดเลย
คืนนี้คืนเดือนแรมฟ้าเติมแต้มพราวพราวระยาวระ ลมพัด เย็นหน่อยหน่อยแต่ก็ไม่หนาวไม่เหงา นึกถึงคุณยายข้างบ้านท่านบอกโบราณกล่าวอ้าง บอกให้พราง หนาวจะบอกให้พรางลองทำดูตาม ก็หายดี ตั้งแต่เป็นสาวคราวพัน หนาวทุกวันเป็นครางทุกที กลางคืนนอนข้างที ครางอย่างนี้ครึ่งปีแล้ว จ้องอยู่ได้พ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนได้ยังไงเนี่ย เธอสวยมากเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วดูดีๆเป็นคนหน้าตาดีแต่แต่งหน้าไม่เป็น จริงๆแล้วเป็นคนที่ดูดีก็ได้แล้วค่ะ
ถ้างั้นแล้วก็อย่าได้แคร์จ้องให้ตาหลุดไปเลย เอาสิ ดูไม่ออกเลยนะเนี่ย ดูอะไรเหรอ ว่าเธอเป็นแต๋วไง
นอนหนาวมาตั้งนานโทโบราณท่านยังช่วยให้หาย มีเคล็ดทำให้คลาย ช่วงตอนหนาวโบราณ หมอสาวเตือนบ่อยๆท่านบอกเลือดน้อยจึงยก รีบบำรุง แต่ยาบำรุง แต่ยาบำรุง
มนุษย์อัปรีโดยจรวัฒน์พริบไหวสนับสนุนโดย ครีมทาสังคังสีมาโลชั่น ยาฆ่าเห็ดตาฤาษีเจ้าของเดียวกับยาระเบิดหีตาฤาษีถอกควย ของแท้ต้องมีรูปฤาษีแขนด้วนยืนถอกควยถอกควยถอกควยถอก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 ควยอยู่บนหัวไอ้เหยินไอ้สัส
ดวงใจเลยมุ่งทำตามหมอสาว เลือดขาดเพราะพุทธาเกินดีมาตอนนี้เลยหนาวคลาย หมอสาวตามโบราณกล่าวพอแก้หนาวได้
เดี๋ยวนั่นมันอะไรล่ะ เจ้า เออแปลกดีนะ กำลังเหมาะเลยแหละ อะไรกัน โอเค เออสบายดีเหมือนกันนะ กำลังเหมาะเลยแหละ
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กเยาวชนไม่ควรรับฟัง หากต้องการรับฟังกรุณามีผู้ใหญ่หรือคนควยใหญ่ๆแนะนำนะคะ เพราะช่วง5 ทุ่มถึงตี 3เป็นช่วงที่อุบาทลามกเหี้ยๆเลยค่ะ
นอนหนาวมาตั้งนานโทโบราณท่านยังช่วยให้หาย มีเคล็ด ทำให้คล หมดความรักโวยร้ายบางประการ หมอสาวเคยเตือนบ่อยๆ
ชื่ออะไรอะหมอเนี่ย
คุณนายพจมานแห่งบ้านทรายทอง
ทำไมชื่อเฮี้ยอย่างนั้นล่ะ
ก็ชื่อเฮียอย่างนี้แหละ มันเป็นชื่อเต็มๆของเขา
เอาแล้วที่ชื่อสั้นๆล่ะ
พจมานสว่างวงแห่งบ้านทรายทอง
ชื่อยาวน่าจะดีกว่านะ
ท่านบอกเลือดน้อยจึงยุ่ง ให้ยาเทวีบำรุง เลยซื้อแต่ยาบำรุงดวงใจเลยมุ่งทำตามหมอสาวเลือดสาดพรุดรักเกินดีมาตอนนี้ฉันเลยหนาวยาว ลองราวตามโบราณกล่าวก็แค่หนาวได้ดี
ตายตายแล้ว นี่หล่อนจะมาทำบ้านฉันให้เป็นซ่องเหรอ อีชักทะเล นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง
อืมคุณหญิงเคยเข้าไปอยู่ในซ่องแล้วเหรอคะ ถึงได้รู้ว่าซ่องเป็นยังไงอ่ะ
มันด่ากู อีชักทะเล
ขอบคุณค่ะ